สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม กับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม มาดูต้นไผ่ครับ ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ใช้งานครับ ขึ้นหน่ออีกแล้วครับผม ขึ้นมาสามหน่อเลยครับ นี่ อยู่ฝั่งนี้หน่อหนึ่ง ขึ้นมาสามหน่อครับ จะไม่เก็บเอานะครับ ก็เก็บไว้ให้เขาเยอะๆขึ้น เป็นกอใหญ่ๆก่อน ปลูกไว้ใช้งานแล้วก็กินหน่อได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เก็บครับผม รอให้เขาเยอะกว่านี้ก่อน ปลูกไว้กอเดียวครับผม ไอ้ตรงนี้น้องวัวเขากัดกินยอด เดี๋ยวก็แตกแขนง ที่ปลูกไว้ใช้งานเพราะอะไรในสวนจะหาต้นไผ่ใช้ยากมากครับผม ถ้าจะใช้ก็ต้องไปหาซื้อเขา อันนี้ลำนี้เขาขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับผม นี่ตอต้นตอ ตอ คือต้น ตอที่เอามาปลูกแล้วเขาก็แตกมา สองต้น ปีที่แล้ว แต่ต้นยังไม่ใหญ่ครับ แต่ใบเขาเยอะมากเลยครับดูสิ ปีที่แล้วก็แตกมาสอง สองต้น ปีนี้ฝนเพิ่งตกครับผม ก็เลยแตกมาอีก สามต้น เขาบอกว่า ถามถามคนที่เขาเคยปลูกเขาว่า ต้นเขาจะใหญ่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แรกๆอาจจะเป็นต้นเล็กก่อน บอกว่า พอ เขาปรับตัวได้แล้วก็ กอเขาใหญ่ขึ้นและต้นเขาจะเริ่มใหญ่ขึ้น ก็ เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกครับผม ยังไม่เคยปลูก หน่อไผ่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผมที่ปลูก ปลูกไว้ใช้งานครับผม ปลูกไว้กอเดียวจะไม่ปลูกเยอะครับ เพราะที่สวนก็ ปลูกต้นไม้หลายอย่าง ช่วงนี้ฝนตกดีครับหน่อไม้ก็เลย แตกเยอะแตกหน่อขึ้นมา สองสามวันนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ เสียงเครื่องบินขึ้น ก็วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผมเห็นหน่อไม้ขึ้นก็เลยมาลงคลิปให้ดูหน่อยครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าหน่อยครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ท้องฟ้าวันนี้ เมื่อวานก็ทั้งวันครับแบบนี้แล้วก็ ตกมา เรื่อยๆครับตกไม่แรงครับฝนแต่ตกเรื่อยๆดูข้าวที่กำลังงามเลยครับ ต้นข้าวกำลังงามเลย อันนี้ต้นผักกุมเนอร์ครับ โตโตเริ่มโตแล้ว ผักกุม อยู่ข้างรั้วเลย ขึ้นเองธรรมชาติครับผมไม่ได้ปลูก ก็วันนี้ก็มา อัปเดตให้ดูต้น หน่อไผ่ครับ หน่อไม้ ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ใช้งานแล้วก็แตกหน่อเพิ่มขึ้นครับ ก็ดีใจครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะครับ